สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยะเลขเด็ดหวยเด่นนะครับคลิปนี้งวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2561 นะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับผู้รับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเอาปริศนาของนิตยสารปกแดง มาฝากนะครับเป็น รูปปืน งวดที่แล้วก็ แปลไปแปลมาไม่เข้านะครับไม่รู้จะแปลยังไงให้มันถูกนะครับ อันนี้ มีรูปปืนแล้วก็ คำปริศนานะครับเขาบอกว่า ใคร ว่าแน่เจอ11 มม.โป้งเดียวจอดสนิททุกรายนี่11 มม. 11 นะครับแล้วก็ น่าจะหมายถึงปืน11จอดสนิททุกราย ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้เป็นภาพปริศนาแล้วก็คำใบ้นะครับ ใครว่าแน่เจอ11 มม.โป้งเดียวจอด สนิททุกราย แล้วก็ จัดชุดมาให้ด้วยนะครับทั้ง2ตัวโอ้กี่ชุดนี่1 2 3 4 5 6 7 8 3 24 24 ชุดครับ เยอะไปนะครับเอาเท่าที่สมาชิกที่จะแปลได้นะครับมาสนุกมาขำๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องยาเลขเด็ดหวยเด็ดครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ